อุ๋งอิ๋ง
จะได้สร้างอยู่
อุ๋งอิ๋ง
เอาสร้างบ่สร้าง
นี่คนมัน
สร้างเขาฝากให้ด้วยแม่
อุ๋งอิ๋ง อุ๊ย คือตอนหายใจแห้งแท้
มีนะเอาจริงนะคนเอาไป หรือจะเรียก
เห็นยังอีก อ่ะจะเห็นยัง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเลย
เบียงลำนางรอง
ห้องน้ำเต็มยังขี้หมด อย่ามาว่าขอขี้ของเขาเอาอดูไปยางไปดูมากคือนะคะ
เบียง
ไหลนะครับพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เบียงให้หยัง
โชว์หน่อยโอ้โชว์อย่างคะ
โชว์หยัง
นี่นะครับผมมาซุ่ม ให้วันนะเป็น
เอายาวาสนาเอิญยาย
อู้ยิงออกแล้ว
ยาย ขอบคุณมากๆค่ะที่เรียกยายไม่เรียกพี่นะ
มันมันตะเวนด้วยมัน อื้อ เฮียนยังเนี่ยเห็นไหมกันนะ อื้อ เอ้า เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดหยังกันอีก โอ้ยเนาะ
มาเสียใจเกิดถามก่อนนะคะคุณเคยเป็นเมียผู้ชายหรือยัง
มาแล้ว
พ่อหรือยังเคยเป็นแฟนพี่ไหม
คือว่ากัน
เกิดมาแล้วเสียชาติเกิดต้องถามนะถามคืนนะคะ
เกิดเรื่องแล้วค่ะ
เกิดเรื่องแล้วค่ะ เกิดอะไรขึ้น
พี่ไม่เดียวท้องค่ะ
สาวกุ้งเกณฑ์ทหารยังสาวกุ้งเป็นทหารมาห้าปีนะคะ แล้วก็เป็นเมียนายพันมาอยู่สองปีนะคะ
พันยังพันยังวันขายได้แค่สองแก้วนั่นเหรอ
เฮ้ยกองร้อยขาวกอง
วันเดียวขายได้แค่สามแก้วนะ
สอง
ไม่รู้ว่าเราจะเจ๊ง
ปี กว่า
ร้านเจ๊งอะไรอะไรแสนอะไรห้าแสนปิดวงก็เจ๊งเหมือนกันนะ ขายขายกาแฟวันเดียวได้แค่สามแก้วเองสามแก้วก็ขายแก้วละแปดพันห้าลูกร้านไม่เจ๊งอะไร
แม่บี
อะไรจ้า
กินข้าวไหมครับ
กินแล้วจ้า
บ่ พอนนท์ไปเลยโอ้
ขายคนที่อยากซื้อเนาะ ใครอยากซื้อก็ซื้อก็ได้บังคับใคร
แม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ เจ็บท้องมั้งครับ เจ็บท้องไม่เจ็บ โอ้มีเสียงเขาไม่อยู่น้ำเฮา
เอาคำหมอดนะครับ
ไม่อยู่น้ำเฮา
เจ้าเจ้ายืนอยู่นี่เจ้าได้บอกว่าหยังบ้าน
บ่
บ่ได้บอกว่า
มีแต่ถามกันละว่ามาฮอดจักโมงเนาะ
นี่นะครับพอคำหมอดนะครับมาฮอด อุ๋งอิ๋งก็มาถึงแล้วนะครับผม
เอาไว้สะก่อนคอยมาบอกบ่แล้วอายขอเวลาดูใจ ขอเวลา สวัสดีนะคะ
แม่ค้าจะชิมให้ จะทำให้ชิม เห็นอย่างก็
พอเอกก็นอนพักผ่อน
กระบี่เดียวดายเดี๋ยวขอหูจักเราอยู่ในกระบี่เลยซอกุ้งเต้นเฮดเบิงแนนอยากดูซอกุ้งกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ตั้งแต่ปี ห้าสิบ นะคะ
อืม
ยันปี ห้า หก ห้าศูนย์หมดแล้วมั้งห้าแปดเนี่ย เข้ามาซอกุ้งไล่ปี ห้าแปด นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ เต้นอยู่หนาลำโพงเราพี่น้องหรือฟ้อนอยู่หนาลำโพงงามอยู่คนเดียวค่ะ
ต้องคอยนั่งตา
ยังฮะได้แต่ง
พ่อชิตะเข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง อุ๋งอิ๋งมันนี่ก็มันครับ มันตะวินเลย เป็นยังอาคือเครียดแท้ เอามาเดียว คือเครียดแท้ เป็นยังไง
เวลาสิบเก้าห้าสิบ เก้าห้าสิบมาแล้วจ้าขอบคุณพี่ชีวิตนะครับ
อะไรพิสดารตีลังกา
เลยมาอยู่บนตรง
ชามะนาวร้อนปั่น
เก้าห้าสิบ
มือสมานมือ
ขอบคุณครับ
ชาบักนาวหอนปั่น เครื่องปั่นแล้วสิห่างมันหอน ปั่นแล้วมันสิเป็นหยังมันก็บ่เป็นหยังก็บ่ได้ใช้น้ำแข็ง
เราพุ่งร้องเพลงให้ฟังดี
ให้น้องเอาหยังน้อไปสู่เขา
เอาน้ำน้ำปั้นน้ำแข็งไปใส่
บอ ปั่นก็แปลว่าเอาไปปั่นเฉยๆเพราะว่าไม่ได้บอก
อุ๋งอิ๋ง เบิ่งเบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่น
ชามะนาวรสปั่นก็ต้องเป็นชามะนาวที่เอาไปปั่น
อุ๋งอิ๋งออกแล้ว
ถ้าโดนบอกไม่ฮักส่งกาแฟดำมาให้กินด้วยครับ
เอาอันสายไหนค่ะสายแรกสายไหนครับบอก
แม่หักแม่มือน้องแม่หักขายได้แค่สามแก้ว
อ่า เอาเลยอ่ะจัดการเลย เอาจัดการเลยเอา
แม่หักบอกพี่การหน่อยเร็วๆเขาจะได้ไปอุดหนุน
คนสิมาหลาย
เอานี่มาเปิดกาแฟบ่อยคนไปซื้อ
แม่ขายได้แค่สามแก้วแล้วก็เดี๋ยวมันทำไม่ทันได้แค่นั้น
แม่หักต้องบอกท่าน
เอาบอกพี่กัดเอาพี่กัดตรงไหนอ่ะ
ไม่บอกค่ะไม่บอก
อ่าเดี๋ยวพี่บอกเองครับ
ไม่กับบอก
อ่ะ
ร้านแม่ฮักคืออะไร
คาเฟ่ ที่ไหนล่ะฮะแบบบัตร
นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังหันนะครับพี่น้อง เพิ่นนั่งไลฟ์สดอยู่
วินหัวมียาลมยาดมยาหม่องขายนะคะ มียาลมยาดมยาหม่องขายค่ะวินหัว
อะไรให้ลูกสาวสามร้อยคะแนนครับของพี่ต้อยครับพี่ต้อย พี่ต้อย อัญชนา
ขอบคุณทุกการแรงใจนะพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็มวลมวลๆหลังหันครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องคลิปหน้าจังมาพอกันใหม่
น้องผูกข้อสาย
คันมักก็กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง ให้กำลังใจกันไปนะครับผมขอบคุณความฮักแพง fc อุ๋งอิ๋งนะครับ fc ทุกๆคนครับในวง
เอามึงมาจมเอียงอยู่นี่
<laughs>
มุมมับมุมมับอยู่
เอาโบจักสิซุ่มไหม อ่ะ อ่ะ อ่ะเราหันมาทางเนี้ย <laughs> เร็ว เร็ว อ่ะ เพิ่นคือขาวจัง